วัสดีครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่โรงงานนะครับ คุณลูกค้าท่านใดนะครับ อยากจะมาชมบ้านไม้เรือนไทยนะครับ โชคประยูรบ้านไม้เรือนไทยนะครับ ก็คือเพิ่งทำป้ายใหม่นะครับ ก็เรียนเชิญได้เลยนะครับ ตรงนี้ก็หาไม่ยากนะครับ ก็จะอยู่ถนนนะครับ เส้นกันทรลักษ์นะครับ ไปอุบลนะครับ อยู่เส้นหลักเลยนะครับ ก็คืออยู่ในตัวอำเภอกันทรลักษ์ก็ว่าได้นะครับ ก็คือห่างจากตัวอำเภอแค่ 1 กิโลเมตรนะครับ ก็อยู่เยื้องกับปั๊มน้ำมันปตท.นะครับ สังเกตได้ง่ายก็คือปั๊มน้ำมันปตท.แล้วก็สังเกตป้ายโชคประยูรบ้านไม้เรือนไทยนะครับ หรือว่าลูกค้าท่านใดที่อยากจะตั้ง Google Map นะครับ GPS มาก็พิมพ์คำว่าโชคประยูรบ้านไม้เรือนไทยนะครับอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ เดี๋ยว Google Map ก็จะขึ้นมาให้ชมเองนะครับ แล้วเราก็เดินทางมานะครับ ตรงนี้เราก็จะมาดูกันนะครับว่าโชคประยูรทำอะไรบ้างนะครับ แล้วก็มีบ้านให้เลือกกี่หลังนะครับ ตรงนี้นะครับคุณลูกค้าก็เดินเข้ามานะครับ ก็จะมีนะครับทีมช่างนะครับที่กำลังทำงานนะครับ ก็คือสร้างนะครับพูดง่ายๆก็คือสร้างบ้านไม้เรือนไทยนะครับ ไว้รองรับลูกค้าก็สามารถมาดูแล้วก็มาเลือกได้เลยนะครับ แล้วก็มาดูไม้จริงกันนะครับ ว่าบ้านหลังไหนราคาเท่าไหร่นะครับ แล้วก็เนื้อไม้เป็นยังไง เป็นไม้เนื้อแข็งจริงไหมนะครับ ตามที่พูดนะครับ เริ่มต้นก็คือที่กำลังทำอยู่นี้ก็จะมีศาลนะครับ พระภูมินะครับ หรือศาลเจ้าที่นะครับ ก็จะทำไว้รองรับลูกค้าที่อยากจะเอาไปติดตั้งไหว้ศาลนะครับ ก็ทำไว้ให้นะครับ มีตั้งแต่ราคา 3,500 4,500 7,500 นะครับ และต่อมาก็จะเป็นศาลานะครับ ไว้นั่งเล่น ตัวนี้ก็เริ่มต้นที่ 45,000 บาทนะครับ 55,000 บาทนะครับ ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็จะมีบ้านเรือนไทยนะครับ บ้านแฝด2ห้องนอนนะครับ บ้านแฝด3ห้องนอนนะครับ แล้วก็จะมี หลายๆหลังนะครับ ที่ให้คุณลูกค้าเลือกนะครับ หลักๆก็คือมาเดินมาดูนะครับ มาตัดสินใจดู มาดูไม้จริงนะครับ ว่าเป็นไม้เนื้อแข็งจริงไหม เป็นไม้เต็งไม้แปลงไม้ประดู่จริงไหมนะครับ และก็โชคประยูรบ้านไม้เรือนไทยนี้รับสร้างบ้านจริงไหมนะครับ เพื่อความมั่นใจนะครับ เรียนเชิญได้เลยนะครับ ตอนนี้ช่วงนี้ก็ยังอยู่กันที่โรงงานนะครับ ยังอยากจะให้ลูกค้ามาชมกันเลยนะครับ ตัวนี้ก็สังเกตง่ายๆนะครับ สังเกตป้าย โชคประยูรบ้านไม้เรือนไทยนะครับ ติดกับถนนเส้นหลักนะครับ ที่จะไปอุบลนะครับ กันทรลักษ์อุบลนะครับ กันทรลักษ์วาริน อยู่ติดถนนเส้นหลักเลยนะครับ เข้าตัวจังหวัดนะครับ ก็จะมีบ้านหลายๆหลังนะครับทำไว้รอลูกค้านะครับ ก็ ฝากนะครับถ้ามาไม่ถูกก็โทรหาผมหรือนัดผมก่อนโดยตรงนะครับที่เบอร์โทรศัพท์ 086 465 7080 นะครับหรืออยากแอดไลน์ที่จะส่ง location ให้นะครับก็คือ ID Line 086 465 7080 นะครับยินดีรอต้อนรับและก็ยินดีพาชมนะครับขอบคุณครับ